วันนี้มาทำไมครับ
วันนี้มาช่วย รับฟังความคิดเห็นค่ะ
อ๋อมารับฟังความคิดเห็นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประชาชนในพื้นที่ตรงไหนนะครับ
อ่า หมู่ห้า
หมู่ห้ารอบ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 เมืองเนี่ยครับ
รอบๆเหมือนใช่ค่ะ
อ๋อครั้งแรกหรือครั้งที่สองครับ
อ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
วันนี้มาจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นค่ะ
อุตสาหกรรมจังหวัดเนาะ เพชรบูรณ์นี่ใช่ไหมครับ มามาทำไมนะครับ
มาจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นค่ะ
อ๋อมาจัดประชุม รับฟังความคิดเห็นประชาชน
ประชา
นี่พาลูกบ้านมาทำไมครับ
อ๋อพาลูกบ้านมาแสดงความคิดเห็นครับแก้ไขปัญหาร่วมกัน ก็จะได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติวิธีครับมีอะไรก็วันนี้ให้ชาวบ้านบอกมาได้เลยนะครับกับผู้ประกอบการ
ประกอบการอะไรนะครับ
ของโรงโม่ทองขาวนะครับ
อ๋อ
ว่าปัญหาที่ชาวบ้านได้รับเนี่ยคืออะไรวันนี้
ที่สิบเก้านะครับ อากาศดีมากนะครับเดินทางมาที่นี่มาเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากมารับฟังความคิดเห็นกันแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้นก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับมาจากมูลนิธิรักษ์ป่าสักก็ขอบคุณท่านผอนะครับเป็นตัวแทนมูลนิธิได้แนะนำตัวได้ทักทายแล้วก็จะได้บอกว่าหน่วยงานของท่านนะครับมีภารกิจเพราะรู้จักแล้วแต่ว่าช่วยทักทายให้เป็นทางการหน่อยวันนี้มาทำอะไรกันยังไงครับ
ครับวันนี้นายกเทศมนตรีตำบลศาลายครับวันนี้เนี่ยมาร่วมเอ่อในการ
มาเข้าร่วมประชุมกันนะคะ เพื่อที่จะได้แสดงความคิดเห็นต่อ
ไม่ได้
เจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมนะคะ ค่ะ ว่าท่าน ต้อง ว่าท่านมี
ไป
ความเดือดร้อนทางด้านไหนคะก็ได้มาพูดคุยกันณตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ให้ทำความความเข้าใจ ซึ่ง
พระสงฆ์ด้วยค่ะพระประธานของหลวงพ่อค่ะ เอ่อวันนี้นะคะเป็นวันครั้งที่สองแล้วเนาะค่ะที่ว่าเราพบกันค่ะ ครั้งที่แล้วก็เพิ่งผ่านมาไม่เท่าไหร่เนาะครั้งนี้ก็วันนี้และเดี๋ยวเราพบกันอีกนะคะ ครั้งที่สามอย่าลืมนะคะวันที่สิบเดือนหน้านะคะ นะคะวันนี้ค่ะก็คือว่าเอ่อ มันวันนี้นะคะก็คือประชุมเป็นครั้งที่สองนะคะครั้งที่สามวันที่สิบเดือนหน้านะคะแล้วเราก็พูด
แผนอันนี้ดูแลเรื่องการจัดทำแผนหรือความประสงค์ต้องการรวบรวมข้อมูลมาจากพี่น้องประชาชนหรือ มาออกแบบว่าเราควรจะมีทิศทาง สนับสนุนพัฒนาส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมอย่างไรของงบประมาณมาดูแลบุคลากรนั่นเขาเรียกกลุ่มนโยบายและแผนนะครับกลุ่มต่อไปกลุ่มสำคัญที่พวกเราน่าจะเป็นที่รู้จักคือกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม อันนี้ดูแลเรื่องใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานต่างๆนะครับ สำหรับกลุ่มโรงงานกลุ่มที่สามก็คือ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมซึ่งพวกเรานะครับพี่น้องชาวบ้านหลายท่านอาจจะมีฝีไม้ลายมือมีฝีมือดีนะครับอยากประกอบธุรกิจนะครับไปปรึกษาหารือที่สำนักงานอุตสาหกรรมได้นะครับมีการส่งเสริมให้ท่านฝึกอาชีพให้ท่านรวมกลุ่มกันไปหรือจะไปเป็นรายบุคคลได้นะครับสำนักงาน
ร้อนเกี่ยวกับฝุ่นละออง มาเป็นเวลานานตั้งแต่ตั้งโรงโม่มา เพราะว่าเคยได้ไปขอความช่วยเหลือแล้วมันไม่ได้มีความช่วยเหลืออะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยมีการแบบไปสอบถามหรือว่าซักถามว่าเดือดร้อนไหมเป็นยังไง
ศูนย์เจ็ดครับสองศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ดถ้าสองศูนย์หนึ่งน่าจะถูกไปแล้วนะร้อยคูณร้อยทั้งหมดไปแล้วนะ หมู่ห้าศาลาลายนะครับเกิดความเดือดร้อนจากโรงโม่หินทองขาว
โรงโม่เขาปล่อยน้ำมามันมันตายอ่ะ บ่าสะเลย แล้วก็น้ำขังมันตาย เลขไป มันเสียหายอ่ะ
น้ำที่ปล่อยมาเนี่ยถามด้วยเป็นน้ำธรรมชาติเลยไอ้เป็นน้ำที่ว่าเป็นน้ำเสียไหมหรือเป็นน้ำ
คลองข้าวทางค่ะบ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ด ลูกชายป่วยติดเตียงมาห้าปีแล้วค่ะ อยู่ใกล้โรงโม่ประมาณครึ่งกิโล เพราะลูกชายจะนอนเตียง ป่วย เจออุบัติเหตุ เจอฝุ่น
ห้าค่ะ ได้รับมาขอความช่วยเหลือเรื่องไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เรื่องฝุ่นละอองค่ะ พอดีแฟนเป็นหอบค่ะ บ้านห่างจากโรงโม่ร้อยเมตรค่ะ
คุณธัญรัตน์
ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
เก้าสิบเอ็ดหมู่ห้าค่ะ
เก้าสิบหนึ่งนะ
ทางผู้ใหญ่ก็ขอฝาก ทางทางโลโม่นะคะเรื่องถนนขอดีนะคะปีนึงก็ ประมาณสักห้าสิบรถ นะคะขอไว้นะ แต่ก็มี
เพิ่มอีกหนึ่งงานในพื้นที่เดียวกัน แปลว่า พื้นที่ฝุ่นละอองจะเพิ่มไปสองเท่า ซึ่งผมเองเนี่ยผมไม่เชื่อว่าบริษัทจะจัดการฝุ่นละอองได้ เพราะมันระเบิดอยู่ที่สูง มันไม่สามารถที่จะสเปรย์น้ำอยู่ข้างบนได้ เพราะฉะนั้นการสเปรย์ก็คือสเปรย์ข้างล่าง
โลโม่เช่าหลวงอยู่ต้องเสียค่าเช่าคล้ายๆอย่างนี้เนาะที่อธิบายอย่างนั้นนะคะค่าใช้จ่ายตรงนี้เสียค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องที่ดินต่างๆพื้นที่ดินต่างๆว่าขอบเขตหมุดจะอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าหลวงเขาไม่สามารถที่จะว่าเอาพื้นที่ของชาวบ้านไปได้เพราะว่ากฎหมายมันมีกำหนดแล้วทางโลโม่ก็ไม่สามารถเอาไปได้เพราะว่า โลโม่ก็คือหลวงหมดค่ะเวลาหมดประทานบัตรแล้วเอาไปเพื่อ ค่ะค่ะ
ใครฝ่ายค้าน ใครค้าน ครับวันนี้มาทำไมครับอุตสาหกรรมจังหวัดครับ
ครับวันนี้ผมก็เป็นตัวแทนท่านอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มาจัดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในหมู่ที่ห้าศาลาลายชนแดนนะครับเกี่ยวเรื่องการขอประทานบัตรทำเหมืองแร่ของบริษัททองขาวนะครับ ก็มีการนัดหมายมาที่โรงเรียนของปลาหมอนี่นะครับ